สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอใหม่จากรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็กค่ะ คลิปนี้นะคะเรามีของเล่น เพลย์โมบิล ชุด คันทรี่ หรือว่าชนบทมาเล่นกันค่ะ รหัสของเล่นจาก เพลย์โมบิล ก็คือ หกเก้าสี่เจ็ด เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับเด็กอายุ สี่ถึงสิบ ปี นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังของกล่องค่ะ เขาก็มีรูปภาพชิ้นส่วนของเล่นทั้งหมดในเซตนี้ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูด้านในกันเลย ทำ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 ชิ้นแรกนะคะ อันนี้เป็นสนามหญ้าริมน้ำค่ะ ก็เป็นฐานตั้งด้วย สำหรับอันนี้เป็นท่อนไม้สีเทาค่ะ ไว้สำหรับข้ามแม่น้ำ หอนี้นะคะ ก็มีม้าแล้วก็ตัวตัวละครค่ะ ส่วนหอนี้มีกระรอกตัวเล็กๆมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็สีฟ้านี่ก็เป็นแม่น้ำนะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นไม้ค่ะ มีมาให้หลายชิ้นเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะลองประกอบชิ้นส่วนให้เข้ากันตามรูปภาพบนกล่องนะคะ วางฐานตั้งลงไป แล้วก็ตามด้วยแม่น้ำ ตามด้วยท่อนไม้ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดนะคะ สีส้มๆ ตอนนี้เราก็ประกอบใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็น เพลย์โมบิล ชุดเล็กๆที่มีตัวละครมาให้หลายตัว แล้วก็ม้ามาให้หลายตัว น่าเล่นมากๆทีเดียวค่ะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกดปุ่มติดตามได้ฟรี และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการมาสนุกกับเราและของเล่นเด็ก เรากลับมาพบกับเราได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ